ที่คุ้มครองเราศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะโยมนะไม่ใช่เครื่องรางของขลังนะพระองค์บอกอะไรรู้ไหมกายคตาสติมีสติอยู่กับกายเอาจิตวางไว้ที่กายพระองค์บอกว่ามารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้เห็นนะเราไม่รู้เคล็ดลับของพระเจ้าตรงนี้เราไปหาที่พึ่งผิดนะที่พึ่งตรงนั้นช่วยเราจริงๆไม่ได้นะแต่สิ่งที่ช่วยเราได้จริงๆคือกายคตาสติกายคตาสติเนี่ยพระองค์เปรียบอย่างนี้ว่า ถ้า ถ้าเธอไม่ตั้งจิตไว้ในกาย จะเปรียบเหมือนการโยนก้อนหินก้อนใหญ่ๆ ลงไปในกองดินเปียก เป็นยังไงก้อนหินก้อนใหญ่นั้นจะได้ช่องในกองดินเปียกไหม ได้ นั่น ท่านบอกว่ามารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอได้ นี่ แต่ถ้าเราตั้งจิตไว้ในกายพระองค์จะเปรียบเหมือนการโยนกลุ่มด้ายเล็กๆลงไปในแผ่นไม้กระดานแข็ง กลุ่มด้ายมันจะได้ช่องในไม้กระดานไหม ไม่ได้ หลักเดียวกันพระองค์บอกฉันใดก็ฉันนั้น นะ ถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกายตรงนี้แหละจะคุ้มครองเราเอง และพระสูตรที่โยมเขาบอกมา จะได้ไปเกิดเป็นเทวดานั้นมาจากพระสูตรไหนมาจากพระสูตรนี้นะว่า ถ้าคนคนหนึ่งเนี่ย ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปาก จนขึ้นใจ และแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือเข้าใจ พระผู้มีพระภาคทรงรับประกันว่า คนคนนี้ถึงแม้จะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง เห็นไหม รับประกันการไปเกิดเป็นเทวดาในภพหน้าทันที ด้วยสุตตะ แต่ต้องสุตตะเป็นยังไง ฟังเนืองๆแล้วคล่องปาก แล้วขึ้นใจ นะเหมือนสุดคูณเลยนะโยมท่องได้คล่องปากแล้วขึ้นใจนึกในใจเมื่อไหร่ก็นึกได้ แล้วแทงตลอดอย่างดีด้วย ความเห็น คือเข้าใจ เห็นนะ แค่นี้เองโยมไม่ได้ยากอะไรเลย เป็นการรับประกันของศาสดาว่าภพหน้าเป็นเทวดาแน่นอน ไอ้เป็นเทวดามันก็ไม่เท่าไหร่เพราะตายแล้วมันต้องไปนรก แต่เพราะว่าพระองค์บอกว่า ถ้าสร้างเหตุปัจจัยแบบเนี้ย เมื่อไปเป็นเทวดาแล้วจะบรรลุธรรม อืมด้วย สี่เหตุผล เหตุผลแรกพระองค์บอกว่า บทธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองเนี่ยพระองค์บอกว่า เทวดาผู้นั้นเนี่ยจะไปได้ยินภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท นะ เปรียบเหมือนบุรุษที่เดินทางไกลแล้วได้ยินเสียงกลองตึกตึกตึกตี บุรุษคนนั้นเนี่ย จะมั่นใจเลยว่านี่เสียงกลองไม่ใช่เสียงอื่นดังนั้นเมื่อภิกขุเนี่ย ที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท แต่เทวดาคนนี้มีความคล่องแคล่วมาก่อนในสมัยมนุษย์ เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมะซ้ำอีกครั้ง พระผู้มีพระภาคบอกว่าเทวดาคนนั้นเนี่ยจะบรรลุธรรมโดยเร็วพลัน นะ พระองค์บอกว่าสติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันเห็นนะ นี่เป็น อานิสงส์ข้อที่สอง อืม อานิสงส์ข้อที่สามเป็นยังไง ถ้าตัวเองระลึกเองไม่ได้ สองไม่มีโอกาสไปเจอภิกขุที่มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท จะมีโอกาสที่สามคือไปพบเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง แล้วเขาไปได้ยินได้ฟัง เขาก็จะบรรลุธรรม ในทันที พระองค์บอกสติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน ถ้าไม่ได้สามโอกาสเขาจะเจอโอกาสที่สี่ นะ โอกาสที่สี่ คือพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนจะมาเตือนเทพบริษัทที่เกิดหลัง ถึงธรรมะ ที่เคยประพฤติปฏิบัติกันมาก่อนในครั้งสมัยเป็นมนุษย์ โดยพระองค์อุปมาเปรียบเหมือนบุรุษสองคน ที่จากกันไปนาน แล้วกลับมาเจอกันอีก ก็เล่าว่าเออสมัยก่อนนั้นเคยเล่นปาฝุ่นด้วยกันเพื่อนจำได้ไหมอ่า เพื่อนก็บอกอ๋อจำได้จำได้นั่นแหละ เทวดาที่เกิดก่อนก็จะมาเตือนเทวดาผู้เกิดหลังถึงธรรมะอ่ะจำได้ไหมธรรมะอันนั้นเนี่ยเคยไปฟังไป ปฏิบัติทำกันมาเนี่ย พอจำได้ปุ๊บเนี่ย คนเนี้ยที่ถูกเตือนจะบรรลุธรรมทันที หลักการเดียวกัน นี่คือโอกาสสี่โอกาสที่เทวดาที่สร้างเหตุปัจจัยสมัยเป็นมนุษย์คือ ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากจนขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิจะประสบเหตุปัจจัยอย่างนี้ นะ นี่พระศาสดาตรัสไว้พระสูตรนี้มีประโยชน์มาก ยังไม่เป็นอริยะนะ แต่ รับประกันการเป็นอริยะในภพหน้า